สวัสดีวันอาทิตย์ค่ะทุกคนเหมือนเดิมนะคะเรามีนัดกันนะคะวันนี้เราก็ จะมานะคะ ตามล่าหาเห็ดเหมือนเดิมนะคะแต่ว่าเราจะมาอีกฝั่งหนึ่งนะคะเพราะว่าเมื่อวาน เราไปเก็บอีกฝั่งหนึ่งแล้ววันนี้เราก็มาฝั่งนี้นะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาลุ้นพร้อมๆกันนะคะว่าเรา จะเก็บเห็ดได้หรือเปล่านะคะวันนี้เดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ เนื่องจากตอนนี้นะคะเป็นฤดูใบไม้ร่วงนะคะอากาศเริ่มหนาวแล้วแล้วก็หยุดล่องเรือนะคะ เรือของเราก็จะ เก็บแบบนี้นะคะคือคนอื่นเขาก็จะไม่ ทำแบบ เอาอะไรมาคุมนะแต่คุณสามีคือเป็นคนเรื่องเยอะไงเพราะว่า เขาเคยบอกว่ามันจะมีปีหนึ่งอะค่ะที่หิมะตกเยอะมากๆแล้วมันก็เกาะเรือค่ะแล้วมันทำให้แบบ ไม้ของเรือพังอะค่ะก็เลยต้องเก็บแบบนี้นะคะก็ จะได้ล่องเรืออีกครั้งก็ประมาณเดือนกุมภาหรือมีนานะคะ
Det går ikke.
เดี๋ยวนี้เราจะมา ยกปูกันนะคะ โอเคเดี๋ยวตามมาดูกันเลย ตอนนี้คุณสามีกำลังยกปูนะคะทุกคน เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าได้กี่ตัว โอ้เหมือ
1, 2, 3, 4. De sitter langt ifra hverandre, så de ikke skal slåss.
ดีค่ะทุกคนก็ เก็บเห็ดกลับมาแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมารีวิวนะคะว่าได้เห็ดอะไรบ้างนะคะ นี่ค่ะทุกคน ราชินีเห็ด นะคะ ก็คือเห็ดผึ้งหวานนะคะ อันนี้เห็ดผึ้งหวาน ดีใจมากเลยนะคะ ได้ดอกเดียวนะคะ นี่ โอ้ว้าวความขาเขาดูนะคะเพื่อนๆอวบมากนะคะ นี่แหละค่ะ เป็นเห็ดที่ เห็ดผึ้งหวานนะคะ เป็นเห็ดที่ รสชาติอร่อยที่สุดเลยนะคะ ในบรรดาเห็ดนะคะ นี่คือเห็ดผึ้งหวานนะคะทุกคน ก็ นอกนั้นก็จะเป็น เห็ดผึ้งขาลายนะคะ เห็ดผึ้งแต่ว่าเป็นเห็ดผึ้งขาลายนะคะ อันนี้นะคะ นั่นดูหัวก็เป็นแบบนี้ อันนี้ก็ตะมุตะมินะคะ เห็ดผึ้งขาลาย นะคะ ค่ะ เหมือนกันนะคะ อันนี้เขาก็เรียกว่าเห็ดผึ้งขาลายเหมือนกันค่ะทุกคนก็ได้ประมาณนี้นะคะ ก็อันนี้อีกดอกนึงนะคะ วันนี้ได้ไม่เยอะนะคะ เพราะว่าไปเก็บตกจากเมื่อวานนี้แล้วนะคะ ก็เดินเดินดูนะคะ นี่ ตะมุตะมีนะคะ ดอกนี้ <laughs> ค่ะ ก็ใครที่ชอบคลิปนะคะ เก็บเห็ดนะคะ ชีวิตในต่างแดน ชีวิตในนอร์เวย์ก็อย่าลืม กดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณค่ะ